ชุดไทยต้องบอกว่าแทบแตกเลยละครับเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวแห่เช่าชุดไทยสวมใส่ไปถ่ายภาพกับวัดต้นเกว๋นอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าหลายร้านทำแทบไม่ทันเลยละครับ
อืม
ร้านแม่ครูเช่าชุดไทยและอีกหลายร้านบริเวณใกล้กับวัดต้นเกว๋นตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวพากันไปเช่าชุดไทยล้านนาประยุกต์มาสวมใส่พร้อมเครื่องประดับทำผมมีร่มกระดาษขณะที่ผู้ชายมีชุดเจ้าหลวงโพกผ้าเอาผ้าโพกศีรษะและอุปกรณ์มีดดาบให้ถือถือว่าเป็นเทรนด์สำหรับชาวล้านนาในอดีตครับให้เช่าไม่จำกัดเวลาสำหรับถ่ายภาพจนกว่าจะพอใจและนำมาเปลี่ยนแต่ละร้านนะครับจะมีให้ชุดให้ชุดเช่านะครับกว่า ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ชุดเลยล่ะครับ
อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มาพร้อมกันจำนวนมากและทางร้านยังต้องทำผมให้ด้วยจึงทำให้ไม่ทันค่ะจนนักท่องเที่ยวต้องมายืนรอแน่นร้านขณะที่บางคนค่ะก็ต้องลดคอสไม่ทำผมหรือไม่เอาอุปกรณ์เสริมเพื่อให้เข้าไปถ่ายภาพในวัดต้นเกว๋นได้อย่างรวดเร็วทำให้บรรยากาศภายในวัดต้นเกว๋นค่ะคุณผู้ชมคึกคักมากๆทีเดียวนะคะส่วนใหญ่ค่ะเป็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงที่นุ่งผ้าสิ้นเสื้อเกาะอกมีผ้าคลุมไหล่เป็นแม่หญิงล้านนาเดินถือกางร่มกระดาษสาสวมรองเท้าแตะเดินเข้าไปถ่ายภาพในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะอันนี้ก็คือ